ผลงานเพลงที่เธอใช้ในการประกวดกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นขอเสียงปรบมือให้กับน้องนัทธิดาปราบผ่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาปราบพานค่ะ มาจากโรงเรียนเซนต์แมรี่อุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะจะร้องเพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ
ให้น้องนะครับในส่วนของอะไรนะครับพวงละ10 บาทนะครับ หลายท่านควรจะ นะครับ ราคา
ขอ ยิงตา มองแล้วตา ให้ ก็ตอบมาสิคะฉันชอบอิสระเสรี อีก ต้องมี มีของพี่ ได้กล้าโสดมีของพี่ ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะอย่าเพิ่งไปลูกให้พี่ด้วยก่อน <laughs> ชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
นันทิดาปราบพานค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
น้องอายค่ะ
น้องอาย น้องอายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายที่แบบว่าเขินอายหรือว่าอายดวงตาคะ
อายทั้งสองเลยค่ะ
อายทั้งสองเลยค่ะเดินทางมาจากจังหวัด
อุดรธานีค่ะ
จากโรงเรียน
เซนต์แมรี่อุดรธานีค่ะ
เซนต์แมรี่อุดรธานี รู้ว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบผลงานเพลงเนี่ยนานหรือยังคะน้องอายคะ
ก็เพิ่งจะรู้จักค่ะ
เพิ่งจะรู้จักนะคะมีไอดอลหรือว่ามีศิลปินในดวงใจของน้องอายไหมคะลูกสำหรับ นักร้องลูกทุ่ง
มีค่ะพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
คุณแม่พึ่งนะครับพุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงมีชอบเพลงแม่พึ่งไหมคะ
มีค่ะ
เพลงอะไรคะ
คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะแล้วก็หลายเพลงอยู่ค่ะ
ขอ เอาขอสดๆคืนนี้เมื่อปีกายได้ไหมคะน้องอาย
ได้ค่ะ
ขอ คืนนี้เมื่อปีกายสดๆค่ะ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอของเกี่ยวก้อย เดิน แต่ ปีนี้มันดูคันเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน
คุณแม่เอาอะไรให้กินคะยี่หลีบบอกคะหรือว่าจักรจัน อาจากน้องอายนะจากโรงเรียนเซนต์แมรี่จังหวัดอุดรธานีนะครับมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นแล้วก็คืนนี้เมื่อปีกายนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องอายด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังแรงใจกันได้นะครับสำหรับรางวัลนะครับขวัญใจมหาชนนะครับ